กราบสวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำการถอนเงินในของตัวแอปที่หาเงินเข้าในของ True Money Wallet นะครับ ตั้งแต่ในของ 10 บาทจนถึง 1,000 บาท แต่ว่าเราจะมาทำการถอน 1,000 บาท วันนี้ก็เรียกว่าเป็นในของวันที่ 24 ได้นะครับ ส่วนในของถ้าคลิปนี้ลงไปก็อยู่ประมาณในของวันที่ 25 นะ ก็ในยอดเงินในนะตอนนี้ก็ในของ True Money Wallet ของผมก็มีประมาณ 9,977 บาทนะ แต่ถ้าถอน 1,000 ปุ๊บดูว่ายอดเงินมันจะเข้าหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปในของตัวแอปพลิเคชันที่ทำการหาเงินฟรีและถอนเงินกันเลยนะครับ กดเข้ามาในของตัวแอปพลิเคชัน GoDaily กันเลย ก็เป็นในของตัวแอปที่เราได้ทำการสอนหรือว่าบอกวิธีในการสมัคร แล้วก็วิธีในการผูกเบอร์เพื่อทำการถอนเงินต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็ไม่ได้ยากง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูในของขั้นตอนในการสมัครต่างๆ และการใส่เบอร์ แล้วก็ทำการถอนเข้าในของ True Money Wallet ก็ไปดูกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกันเลยเนาะ กดไปดูได้เลย เดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อที่จะไม่เสียเวลา กดเข้ามาตรงนี้กันเลยนะตรงที่ผมขีดเอาไว้ให้นะ และมาตรงนี้เหรียญของเรานะครับ ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมดประมาณ 120 ล้าน7แสนเหรียญนะ ก็มูลค่าประมาณ 1,200 บาทนะฮะทำการกดเข้าไปได้เลย กดเข้าไป ทำการถอนกันก่อน และเราค่อยไปดูในของขั้นตอนในการหาเหรียญกันเลยนะฮะ ถอนก่อนเนาะ มาถอน 1,000 บาทนะครับ ผมจะถอน 1,000 บาท ทำการกดยืนยันในการแลกรับได้เลยนะ เวลาที่ผมถอนในณปัจจุบันนี้ก็คือ 11:17 น.ดูว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะ หรือว่าใช้เป็นจำนวนวันนะฮะ กว่าจะเข้านะ เดี๋ยวลองดูกันก่อน กดยืนยันในการถอนและยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เขาบอกว่า ถอนเสร็จแล้วนะฮะ รอภายใน 3-7 วันทำงานหรือทางการนั่นแหละ รอประมาณ 3-7 วันก็คือ 1 อาทิตย์เลยนะครับ ส่วนประวัติในการถอนของทุกคนอยู่ข้างบนนี้กันเลย ประวัติในการแลกรับเงินของเรานะฮะ อยู่ข้างบนนี้ กดเข้าไปดูกันได้ปุ๊บนะ สถานะในณปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นบ้างเงินเข้าแล้วนะฮะ แหม ค่อนข้างไวกันเลยทีเดียวนะ ไม่ถึง 1 นาที หรือว่าเรารอประมาณ 1 นาทีก็ได้รับแล้วนะ นี่สถานะก็ถือว่าถอนได้แล้วนะ รีใหม่รอบนึง เดี๋ยวขอเข้าใหม่นะฮะ เข้าไปตรงที่ถอนประวัติการได้รับเงินของเรานี่สถานะก็ถือว่าได้รับแล้วนะ ผมถอนก็วันที่ 24 เดือน 6 ปี 2022 เวลา 11:17 น.เวลา ตามนี้จำนวนเงินที่ผมถอนไป100ว่า 1,000 True Money Wallet หรือก็คือ 1,000 บาทนั่นแหละ ก็ถือว่าจ่ายเป็นที่เรียบร้อยและได้รับเงินแล้วนะครับถอนปุ๊บได้รับปักค่อนข้างไวกันเลยทีเดียวในของตัวแอป GoDaily นี้นะฮะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปดูในของตัวแอปพลิเคชัน True Money Wallet กัน ในหน้าตอนนี้เราก็เข้ามาในของ True Money Wallet แล้วนะฮะจำนวนเงินของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะนี่เลย มาแล้ว 10,977 บาทก็ถือว่าที่เราถอนได้ 1,000 บาทเขาโอนมาแล้ว ถอนปุ๊บเข้าเลย นี่เลยรายการ 1,000 บาทที่ผมได้รับมานะฮะนี่เลย ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะเวลาที่ผมได้รับมาก็อยู่เราๆ ประมาณ18นาทีนะ ก็คือตามนี้ 11:18 น.ครับใช้เวลารอประมาณ1นาทีนะฮะได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นในของตัวแอปนี้ถือว่าจ่ายค่อนข้างไวเลยแต่ถ้าใครที่ถอนแล้วรอค่อนข้างนานก็ต้องรอตามที่เขากำหนดนะว่า 3-7 วันครับถ้าครบแล้วไม่ได้ก็สามารถติดต่อได้เลย ช่องทางในการติดต่อผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วเนาะไปหาดูกันได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่แน่ใจนะก็มีในของช่องทางในการติดต่ออยู่ก็เยี่ยมชมเพจนะฮะมันจะมีในของเยี่ยมชมเพจ Go Daily กันอยู่ เมนูพวกนี้ถ้าเรายังไม่เคยกดนะมันน่าจะอยู่นะฮะแต่ว่าของผมกดแล้วไงมันก็เลยหายนะครับโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาในของขั้นตอนในการหาเหรียญเข้าๆกันก่อนเลยนะครับ เมนูแรกนะครับเมนูหลักกันเลยเมนูนี้ นี่เมนูนี้นะฮะ เมนูนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกดผิดไป เมนูหลักกันเลยนะครับ ซึ่งเมนูนี้ก็เป็นเมนูในการอ่านข่าวสังคมนะฮะต่างๆกีฬาต่างๆแค่เราทำการอ่านข่าวหรือว่าบันเทิงต่างๆเนาะเราก็สามารถได้รับเหรียญด้วยนะเดี๋ยว ดูนะปุ๊บนี่พอเราเข้ามาปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ เรามาดูตรงนี้เหรียญของเราก็จะหมุนเต็มนะ ถ้ามันไม่เต็มเราก็เลื่อนนะฮะนี่เต็มแล้วก็กดรับได้เลยนี่ก็จะได้รับคะแนนนะครับเอาไปแลกเงินตามนี้ แล้วจะมีให้เราดูในของวิดีโอวิดีโอก็มีนะฮะวิดีโอก็มี นี่เลยเนี่ยวิดีโอนะฮะเมนูที่2วิดีโอใครที่จะดูวิดีโอก็กดดูได้เลยนะกีฬาบันเทิงนะครับมีหมดเลยข่าวสารนะ การท่องเที่ยวงานฝีมือนะฮะ นี่สัตว์เลี้ยงต่างๆเกมก็มีนะ นี่เห็นปะถ้าเราจะดูเราก็กดไปดูได้เลยนะฮะ กดดูแล้วก็รอรับเหรียญนะเดี๋ยวผมจะดูให้ทุกคน ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างกดเข้าไปดู ปุ๊บเนี่ยถ้าเราดูเห็นปะเราดูวิดีโอ และตรงนี้มันจะหมุน ดูวิดีโอยังไงให้ได้เงินก็ดูในของตัวแอปนี้แหละ พอมันหมุนนะฮะถ้ามันหมุนเต็มก็กดรับเหรียญเหมือนเมื่อกี้ที่ผม รับให้ทุกคนดูเลย ต่อมาก็มาในของเมนูนี้ ซึ่งเมนูนี้ก็คือเมนูในของภารกิจต่างๆในของแต่ละวันที่เราจะต้องทำนะฮะ ถ้าเราทำแล้วเราจะได้รับเหรียญเอาไปแลกเงินนะ ก็คือตรงนี้เขาบอกว่าอ่านบทความก็คือเมื่อกี้ที่ผมอ่านข่าวนั่นแหละนะ อ่านอะไรก็ได้ 3 บทความเราก็จะได้รับรางวัลรับเหรียญนะครับ ก็กดไปตรงนี้ได้เลย ปุ๊บ มันก็จะมีจำนวนนะ เดี๋ยวมันจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างเนาะ มันก็จะมีจำนวนการ อ่านบทความด้วย อย่างเช่นว่าเมื่อกี้เราอ่านไป3บทความเราก็ทำภารกิจตรงนั้นสำเร็จ ตรงนี้ก็จะเป็น6 ตรงนี้ก็จะเป็น10นะฮะ นี่แล้วก็เยี่ยมไลน์เนี่ย ตรงนี้ดูวิดีโอได้รับเหรียญนะฮะ นี่ง่ายๆเลยนะครับ ทำง่ายๆไม่ได้ยาก ส่วนใครที่จะทำการเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ เมนูในการเชิญเพื่อนอยู่ตรงนี้เลยนะ เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลใหญ่กดเข้าไปได้เลย กดไปตรงที่ go ตรงนี้ กด go เข้าไปได้เลย พอเราได้ทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ รหัสแนะนำต่างๆ ก็สามารถกดได้จากตรงนี้กันเลย นี่รหัสแนะนำของเรานะครับ ทำการกดเข้าไปได้เลย ทำการคัดลอกเข้าไปนะ พอเราทำการคัดลอกเสร็จแล้ว เราก็ทำการกดตรงนี้เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลมากขึ้น ให้เราทำการกดเข้าไปและทำการคัดลอกลิงก์นะครับ เพื่อที่ให้เพื่อนของเราที่จะทำการหาเงินฟรีกดลิงก์ไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store และให้รหัสแนะนำที่ให้เพื่อนแล้วก็เพื่อนไปใส่เนาะ ช่องในการใส่รหัสแนะนำก็อยู่ในของหน้านี้เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในของภารกิจมือใหม่นะ แต่ว่าของผมมันไม่มีแล้วนะฮะ ผมทำหมดแล้วเนาะ มีเพียงแค่นี้เลยนะ ส่วนในของตรงนี้ก็จะมีช่องในการใส่โค้ดอั่งเปานะครับวงล้อต่างๆนะ ของขวัญภารกิจต่างๆ สำหรับใครที่อยากได้อั่งเปาก็ขอแนะนำว่าให้เราไปดูในเพจ Go Daily ด้วย เขามีการแจกรหัสหรือว่าแจกโค้ดอั่งเปา บางคนก็ได้ 50 บาท บางคนได้ 200 บาท บางคนก็ได้เหรียญนะ ส่วนมากก็จะได้เหรียญเนาะ คนได้เงินมีค่อนข้างน้อยนะ โอเค วันนี้เราก็มาทำการถอนเงินในของตัวแอป Go Daily ก็ถือว่ายังจ่ายเงินตามปกติและ ใจดีเหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างไวใช้ได้เลย ใครที่สนใจก็สามารถมาทำด้วยกันได้นะ ลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปกันเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยนะฮะ รหัสแนะนำใครที่มีรหัสแนะนำก็เอามาคอมเมนต์หรือว่าทิ้งเอาไว้ใต้คลิปเลยนะ เผื่อใครหลายๆท่านเขามาเจอเขาจะได้เอารหัสแนะนำของทุกคนไปใส่เพื่อที่เขาจะได้รับเหรียญฟรีๆจากการใส่รหัสแนะนำและเราก็จะได้รับจากที่เพื่อนใส่เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่มีก็ทิ้งเอาไว้เลยนะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยนะครับ บ๊ายบาย